4 checklist ที่ต้องไม่พลาดในการซื้อบ้านค่ะ มันไม่มีด้วยซ้ำอะร้องไห้ร้องไห้
เราค่อนข้างมั่นใจว่าบ้านที่เราซื้อมามันลงทุนต่อได้ทอน
คุณต้องมีเงินสักแบบ50 ล้านขึ้น ก็คือไม่มี
เออใช่ใช่ใช่
อยากแชร์ตอนอสังหาแหละ สวัสดีค่ะบิ่มนะคะ วันนี้ในอยากแชร์ EP 2 บิ่มไม่ได้มาคนเดียวนะคะ บิ่มอยู่กับน้องแนนค่ะ แล้ววันนี้สิ่งที่เราจะมาแชร์นะคะ น่าจะเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนอยากรู้ เพราะมันคือ 4 checklist ที่ต้องไม่พลาดในการซื้อบ้านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนนแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าน้องแนนเป็นใครทำอะไรอยู่เนาะ
สวัสดีค่ะแนนชลินทิพย์นะคะจาก e l i w a Estate ค่ะปัจจุบันแนนเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะที่ปล่อยเช่าแล้วก็ขายอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบ้านคอนโดมิเนียม
อืม
อาคารพาณิชย์แล้วก็เกี่ยวกับเชิงธุรกิจทั้งหมดค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเลือกบ้านให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราค่ะ อย่างพี่บิ่มเองอะถ้าจะซื้อบ้านอะคือไปคิดว่าแบบต้อง50ตารางวาขึ้นไปให้บ้านใหญ่
เออ เออ
มีพื้นที่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออาจจะไม่เหมาะตรงที่ว่าเราอะอยู่กันแค่สองคนเนาะกับแฟนใช่ไหม
อืม อือหือ
มันจะทำให้แบบเนื้อที่ที่เราเอาไปใช้เยอะๆอะเราจะต้องไปดูแลเขาด้วย
อืมอืม
อย่างเช่นมีต้นไม้มีสวน
เออสวนเสริญต่าง
อะไรอย่างเงี้ยเราโอ้อยากชมต้นไม้จังเลยแต่ว่าเออ
ๆอืม
ต้องกวาดไม้ <laughs> ต้องกวาดใบไม้ทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าเราแบบว่าไม่ได้แบบว่าถนัดในการทำสวนขนาดนั้นก็ต้องเสียเงินจ้างเจิ้งเอยอะไรเอยเนาะเออโอเค
ใช่ ใช่ ใช่ก็อยากให้ทุกคนนะคะเริ่มคิดตรงนี้ด้วยว่าเออบางทีซื้อบ้านอะให้ดูที่ไลฟ์สไตล์เราส่วนใหญ่ว่าเราอะชอบที่จะดูแลสวนด้วยหรือเปล่าหรือว่าชอบทำอาหารมากไหมชอบทำอะไรดีกว่าอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม เออแล้วพื้นที่เยอะก็คือเราต้องทำความสะอาดเองก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานทุกวันอย่างเงี้ยเวลาที่เราจะใช้ทำความสะอาดได้ก็คือจะมีแค่เสาร์อาทิตย์
ใช่
เนาะซึ่งก็เหมือนกับทำงานทุกวันเลย7
อืม
วันคราวนี้ก็เหนื่อยอยู่
ใช่ห้องซักลงซักล้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องดูสเปซให้มันเหมาะให้มันเหมาะจริงๆ
เออ โอ้ เออนี่ไม่รวมซักพงซักผ้าอีก
ค่ะ ใช
ก็คืองานบ้านตรึมอันนี้ก็คืออยากจะแชร์ว่าคือไลฟ์สไตล์มันสำคัญเพราะว่าอย่างบิ่มเงี้ยก็คือแบบมีโอกาสได้แบบไปอยู่คอนโดเพราะว่าคอนโดเนี่ยมันใกล้กับที่ทำงานแล้วประเด็นคือไลฟ์สไตล์ของบิ่มอะคือเราทำอาหารเราเป็นคนทำอาหารอะแต่ประเด็นคือคอนโดที่เราไปอยู่อะ
่ อืม
มันไม่มีพื้นที่ในการทำอาหารแม้กระทั่งเตาไฟฟ้าเนี่ยก็คือไม่ได้แบบคอนโดไม่ได้ติดตั้งให้ไว้เลยเราจะต้องซื้อเหมือนเตาไฟฟ้าที่เป็นเหมือนเตาแบบเคลื่อนย้ายได้
อ่าแบบโอเคเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
เออใช่มาทำอาหารแล้วก็พื้นที่ที่เอาไว้ประกอบอาหารก็คือน้อยมากดังนั้นเนี่ย คือพอเราเป็นคนทำอาหารเนี่ยตรงเนี้ยมันเลยสำคัญมันเลยเกิดความยากลำบากนิดนึงในการที่จะทำอาหารแล้วบางทีเราก็ท้อไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม พี่บิ่มชอบที่จะ ทำอาหารเนาะก็เลือกใช้ห้องที่มันมีแบบ โซนทำอาหารครัวปิดแล้วก็มีที่ดูดควัน
อืมกั้นสเปซ เอออันนี้สำคัญ
ถึงแม้ว่ามันจะราคาที่แบบแพงหน่อยแต่ฉันเชื่อว่ามันเสียทีเดียวอะ
อืม ใช่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งคือคอนโดบิ่มไม่ได้แบบเหมือนมันไม่ได้ออกมาให้เราทำอาหารจริงๆอะละมันไม่ได้ดูดควันดูดกลิ่นออกไปจากตัวอาคารเลยอะเข้าใจว่ามันไม่มีด้วยซ้ำอะร้องไห้ร้องไห้แต่ก็คือแบบยังโชคดีที่ตัวห้องนั่งเล่นห้องครัวเนี่ยกั้นระหว่างห้องนอนเนาะก็เลยไม่มีกลิ่นไปรบกวนคือถ้าแก้ปัญหากันจริงๆก็คือเราต้องไปซื้อที่อยู่ใหม่หรือว่าแบบเอออะไรมันยากกว่ามากก็คือแก้ที่ต้นเหตุดีกว่าก็คือเริ่มจากการเลือก
คุ้มทีเดียวเลยอะไรเงี้ย อืม
property ที่มันตรงกับไลฟ์สไตล์เราไปเลยเนี่ยอันเนี้ยคือห้ามพลาดเด็ดขาด
ใช่ ข้อที่2นะคะก็คือเลือกซื้อโครงการกับ
อืม
Developer ที่น่าเชื่อถือค่ะ น่าเชื่อถือในที่นี้ก็คือแบบแบรนด์มีชื่อเสียงแล้วก็ใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพ
อืม อืม
วัสดุตอนที่เราไปดูบ้านอะเหมือน
อืม อืม
พาไปดูเนาะเซลล์ก็จะพาไปดูเขาก็จะให้ดูสุขภัณฑ์วัสดุในการแบบ
อืม อืม
ตกแต่ง
อืม
ประตู
ลูกบิดตางๆ
ลูกบิด่ ใช่แอร์หรือแม้กระทั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นความทนทานหรือความแบบ
เอ อ เออเออเออ
ไม่โอเคของบ้านได้เลย
อืมกิ๊กต๊อกไหม
ใช่ เพราะฉะนั้นแบบนอกจาก
อืม
developer ที่มีชื่อเสียงแล้วอะเราควรที่จะต้องดูวัสดุ
ว่ามีคุณภาพไหม
ก่อนซื้อด้วย ใช่ค่ะ
อืม
การเลือก developer ที่มีชื่อเสียงเนี่ย มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเวลาที่เราจะขายออกไปหรือเราซื้อเพื่อลงทุนนะคะ
อืม อืม อืม
การที่ซื้อที่เป็นแบรนด์มาแล้วเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องทำการตลาดอะไรเยอะเลย
อืม
เพราะแบรนด์จะขาย
อื ม อืมขายได้อยู่แล้วเออตัวแบรนด์เขาก็ทำ marketing อยู่แล้ว
ได้คล่อง ใช่ได้คล่องอยู่แล้ว ถูกต้องค่ะ
อืมอืม
ตัวแบรนด์เขาทำ marketing
อืม
ด้วยตัวแบรนด์ของโครงการ developer ใหญ่ๆอะเขาจะเลือกทำเลที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัย
อืม อืมอืม
อยู่แล้ว
คัดมาแล้วเออ
เขาคัดมาแล้วเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมั่นใจว่าบ้านที่เราซื้อมา
อือหือ
มันลงทุนต่อได้ ข้อที่3นะคะ เรื่อง location เจเวลาเราเลือก location อะมันไม่ใช่แบบว่าในเมืองแบบว่าฉันต้องอยู่
อือหือ
prime location no คือเราแค่เลือกแบบว่า
อือหือ
อ่ะโอเคมีใกล้ตลาดไหม
อืม
มีห้างสรรพสินค้าใกล้ๆไหม
อืม
มีชุมชนอยู่แถวนั้นไหม
อือหือ
มีโรงพยาบาลอะไรบ้าง
เออ
มีโรงเรียนหรือแม้กระทั่งใกล้ทางด่วนหรือเปล่า BTS อ่ะ BTS ไม่ต้องก็ได้เอาแค่ใกล้ทางด่วนไหมเดินทางสะดวกหรือเปล่า
อืมอืม อือหือ
คือเลือก location ที่มันแบบมันครบๆอย่างเงี้ยในจำนวนเงินที่เราแบบตั้ง
อืม อืม
budget ไว้ส่วนหนึ่งอะอย่างน้อยมันต้องมีมันมีอยู่แล้วในราคาแบบ
อือหือ
บ้าน3ล้าน5ล้าน
อืมที่เราเอื้อมถึง
หรือเป็น 10ล้าน20ล้านคือยังไงถ้าเลือกแล้วมันครบแบบเนี้ยใน budget เราอ่ะมันมีค่ะมันมีอยู่แล้ว
อืมอืม
ใช่จะเป็นบ้านมือสองหรือบ้านมือหนึ่งอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราเลือกให้มันครบตรงเนี้ยอย่างน้อยนะถ้าคุณไม่อยู่เองอ่ะคุณซื้อเก็งกำไรก็ยังแบบก็ยังได้เลยอ่ะ
สำคัญเนาะ อืม อืม อืมอืมเข้าใจเข้าใจเอออันนี้ก็สำคัญ
ใช่ใช่ใช่
location สำคัญไม่ใช่แค่สำคัญว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ในจุดที่แบบโอ้โหยุทธศาสตร์ของแบบกรุงเทพมหานครอะไรอย่างงี้ไม่ต้อง
ไม่ขนาดนั้นไม่ต้องแบบโอ้สุขุมวิทสาทร
เออ ใช่เพราะอันนั้นคุณต้องมีเงินสักแบบ50 ล้านขึ้น ก็คือไม่มี
เออใช่ใช่ใช่ข้อที่สี่นะคะเป็นเรื่องของการเงินค่ะก็คือค่าใช้จ่ายทั้งก่อนแล้วก็หลังซื้อบ้านนะคะ
อืม
คนอ่ะจะคิดแค่ว่าเออฉันมีสลิปเงินเดือนแล้วฉันอยากจะมีบ้านอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ซึ่งแบบเออทุกคนมันต้องมีค่าใช้จ่ายส่วนเนี้ย ก่อนที่จะซื้อบ้านจริงๆนะต้องเตรียมไว้อย่างแบบค่ามัดจำเนี่ยอ่ะ5,000
อืมต้องมีเตรียมไว้อืม
10,000ต้องมีแล้ว
ต้องมีเออ
ใช่จะรูดบัตรหรือว่าจะเป็นเงินสดอย่างน้อยคุณก็ต้องมีเงินไว้
ใช่ ต้องเงินของเรา อือฮะ
อย่างบางที่กู้ไม่ได้เต็มไม่ได้ 100%อย่างน้อยก็ต้องมีเงินดาวน์สัก10%
อือฮึอืม อืม
ก็ต้องเตรียมเงินไว้ คืออย่าคิดมองแค่ว่าสลิปเงินเดือนจะใช้ได้ทุกอย่างมันไม่ใช่ค่ะมันต้องดูค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วย
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วอย่างถ้าเราไปซื้อบ้านแบบที่ไม่ใช่โครงการมือหนึ่งอะโครงการมือสองอะมันจะมีในเรื่องค่าธรรมเนียมในการโอนกรรมสิทธิ์
อืม อ
ไปโอนืกันที่กรมที่ดินมันจะมีค่าตรงเนี้ย
ม อืม
เป็นค่าธรรมเนียมอะ
อืมอืม
ก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าของบ้านด้วยอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันเนาะแต่ว่าให้รู้ว่า
อืมอืมอืม อืม
คนที่ไม่ได้ซื้อบ้านมือหนึ่งอะไปซื้อบ้านมือสองอะมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้
อืม อืม
อ่ะหนึ่งและก็คือค่ามาจำก่อนจะซื้อบ้าน
อืม อืม
สองค่าประเมิน
อืม
ค่าประเมินที่ธนาคารจะประเมินราคาที่เราจะกู้อะ
อืม
ได้เท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเสียค่าหลักพันแต่ก็ต้องเป็นเงินเนาะ
อืม อืมก็เงินทุกแบบ step
ใช่ค่ะ
จ่ายออกรัว
อย่างที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องอ่ะ จะซื้อจะขายแหละ
ๆอืม
แล้วก็เป็นเรื่องของโอนแล้วก็จดจำนอง
อืม อืมอืมอืม
อันนี้คือทรัพย์มือสอง
อืม
ที่ซื้อบ้านมือสองอ่ะที่จะต้องจ่าย
อืม อืม
คนซื้อมือหนึ่งอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเออแทบจะไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเพราะว่าธนาคารก็ยื่น
อืม
ค่าประเมินมาให้แล้ว
อืม
ค่าโอนบางทีโครงการออกให้ฟรีโอนไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ก็แทบจะไม่ต้องอะไรแหละก็จะสบายๆอ่ะอย่างคนซื้อมือหนึ่งก็จะเป็นข้อดีคือตรงนี้ค่ะแต่คนซื้อมือสองเนี่ยจะต้องรู้เรื่องนี้ก่อนเนาะ
อืม อืม อืม
แล้วส่วนค่าใช้จ่ายหลังจากที่ซื้อบ้านแล้ว
อืม อืม
เราคงไม่ซื้อบ้านมาแล้วก็นอนพื้นถูกไหมคะท
อืม
ุกคนต้องมีเฟอร์นิเจอร์
อืมค่าตกแต่ง
ก็ต้องมีโต๊ะตู้เตียง
อืม
หรือว่าผ้าห่มหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ต้องอยู่ในบ้าน
อืมอืมอืม
เราต้องการเงินส่วนเนี้ยเพื่อที่จะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน
อืมใช่
มาด้วย ใช่เพราะ
ไม่ใช่แค่เฟอร์นิเจอร์นะม่าน
โอ้ม่าน
ต้องติดคือแบบว่าไม่ติดนี่คือไม่ได้เป็นอย่างแรกๆที่ต้องทำ
ใช่
เออ
มีม่านมีแอร์คือคนที่ซื้อโครงการใหม่ๆอ่ะอย่างบางทีเขาอาจจะแถมมา
อืม อือหืออือหือ
เป็นมีม่านมีแอร์แต่ว่าเฟอร์อื่นๆอาจจะไม่มีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการเงินส่วนเนี่ยเพื่อตกแต่งด้วยอย่างแค่ซื้อบ้านอ่ะอ๋อกู้ร้อยเต็ม100%เต็มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ มันได้แค่ตัวบ้านนะจริงๆแล้วเออได้แค่ตัว
มันแค่ได้เออ
property อ่ะคือคอนโดบ้านก็แค่นั้นแต่ค่าตกแต่งอ่ะไม่รวม
ใช่ ใช
เออดังนั้นน่ะเราก็ต้องเตรียมเงินไว้ส่วนหนึ่งแหละเพื่อที่จะตกแต่งบ้านเออมันจะมีตั้งแต่แบบเราไปซื้อเฟอร์ลอยจากแบบอีกงอีเกียหรือว่าจะบิวองบิอินกันไปเลยเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างนั้นก็คือสวยไปเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่งบที่มีแต่มันคือเงินที่จะต้องใช้จ่ายนะตอนที่เราแบบได้บ้านมาเป็นของเราแหละ
่ อืม อ่า ใช่ ใช่ ใช่
ซึ่งตรงนี้แหละ มีความบานปลายสูง
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอออันเนี้ยสวยเนาะดูในเน็ตหรือไปดูของอะไรเงี้ยแต่พอเอามาลงตัวบ้านเรามันดันไม่เข้ากับเฟอร์นิเจอร์อื่นๆแล้วก็จะแบบมันก็จะกลายเป็นบานปลาย
อืม อืม ใช่
อย่างที่พี่ผิมบอกเพราะฉะนั้นแบบทุกคนต้องการเงินส่วนเนี้ยแบบเอาไว้ส่วนหนึ่งเลยนะเพื่อที่จะตกแต่ง
อืม อืม
นี่คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะที่แบบว่าเอามาให้มาแชร์ละกันที่ว่าต้องมีอะไรบ้างค่ะ
อืม อืม อืมดังนั้นเงินก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พลาดไม่ได้เลยที่จะต้องติ๊ก
อืม ใช
ถูกว่าเรามีเพียงพอที่จะดูแลในทุกๆส่วนของการซื้อบ้านของเราและนี่ก็คือ4
่
checklist ที่ห้ามพลาดก่อนการซื้อบ้านนะคะวันนี้ก็มาแชร์ภาพกว้างๆให้เพื่อนๆรู้กันเพราะว่าถ้าเกิดลงถึง detail ใน10นาทีก็ไม่พอเนาะ
ใช่แล้วใครที่มีปัญหาเคยพลาดในการซื้อบ้านนะคะช่วยคอมเมนต์มาหน่อยเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้นะคะ
โอเค แล้วก็ถ้าเกิดชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญวันนี้บิ่มเปิดวาร์ปน้องแนนให้แล้วนะคะ <laughs> ไปติดตามน้องแนนได้ที่ IG ด้านล่างนะคะ
ได้เลย
แล้วถ้าไงก็เดี๋ยวอาจจะเจอกันคลิปหน้าอีกเนาะ แต่คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรา
รอดู feedback แล้วกัน
โอเค ได้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ